คุณเคยไหม ที่แค่คุณไม่ตอบโต้คนที่เคยดูถูกกลับกระวนกระวายแทบบ้า แค่คุณเงียบเขากลับดิ้นรนราวกับกำลังแพ้สงครามบางอย่าง ทั้งที่คุณไม่ได้พูดอะไรเลย ยิ่งคุณนิ่งคนคิดร้ายยิ่งคลั่ง เพราะความนิ่งของคุณคือพลังที่เขาควบคุมไม่ได้ และเมื่อเขาควบคุมคุณไม่ได้เขาก็เริ่มถูกเผาไหม้ด้วยความรู้สึกของตัวเอง ในคลิปนี้เราจะพาคุณไปรู้จัก จิตวิทยาการวางตัวให้เหนือกว่าโดยไม่ต้องปะทะ ไม่ต้องพูดเยอะ แต่ทำให้คนที่เคยดูแคลนคุณเริ่มกลัวขึ้นมาทีละนิด เพราะคนที่นิ่งได้คือคนที่ควบคุมได้ทุกอย่าง และเขากลัวคนแบบนั้นที่สุด ความนิ่งที่ไม่ธรรมดา เราอาศัยอยู่ในยุคที่เสียงดังกลบทุกอย่าง เสียงคนวิจารณ์เสียงของความคาดหวังเสียงเปรียบเทียบ และเสียงที่คอยทำให้เราต้องพิสูจน์ตัวเองตลอดเวลาในโลกแบบนี้ความเงียบ และความนิ่งดูเหมือนจะไม่ใช่ภาษาที่ใครเข้าใจ เพราะทุกคนต่างเร่งพูดเร่งแสดงออกเพื่อให้เป็นที่ยอมรับ แต่สำหรับบางคนความเงียบคือการเลือก สำหรับบางคนความนิ่งคืออำนาจ และสำหรับบางคน การไม่พูดอะไรเลยกลับสะเทือนใจผู้คนมากกว่าการโต้เถียงเป็นพันคำ ความนิ่งในที่นี้ไม่ใช่ความนิ่งที่เกิดจากความกลัวหรือการยอมแพ้ แต่คือความนิ่งที่มาจากการควบคุมตนเอง อย่างรู้เท่าทันความนิ่งที่มาจากการเข้าใจเกมจิตวิทยา และเลือกวางตัวเหนือสถานการณ์อย่างสุขุมไม่ใช่เพราะอ่อนแอ แต่เพราะแข็งแกร่งเกินกว่าจะถูกรบกวนด้วยพลังลบ เมื่อใดที่คุณเริ่มเข้าใจว่าไม่ใช่ทุกคำพูดที่ควรตอบ ไม่ใช่ทุกคำสบประมาทที่ต้องโต้ และไม่ใช่ทุกคนที่คุณจำเป็นต้องอธิบายให้เข้าใจ เมื่อนั้นคุณจะได้สัมผัสพลังลึกของความนิ่ง พลังที่ไม่ต้องเปล่งเสียงแต่สะเทือนไปถึงหัวใจของผู้คิดร้าย 1. ทำไมความนิ่งจึงทำให้คนคิดร้ายคลั่ง จิตวิทยาของคนคิดร้ายมักมีโครงสร้างร่วมกันอยู่ข้อหนึ่งคือ เขาต้องการควบคุมปฏิกิริยาของเหยื่อ เขาไม่ได้ต้องการแค่เห็นคุณเจ็บ แต่เขาต้องการเป็นต้นเหตุที่ทำให้คุณเจ็บ และยิ่งคุณแสดงอารมณ์ออกมาเช่นโกรธตอบโต้ หรือแสดงความเจ็บปวดพวกเขายิ่งรู้สึกว่าตัวเองเหนือกว่า แต่เมื่อเขาใช้คำพูดที่กรีดแทงปล่อยพลังลบแล้วคุณกลับนิ่ง เขาจะเริ่มสับสนนี่ไม่ใช่ปฏิกิริยาที่เขาต้องการความนิ่งของคุณเท่ากับการปฏิเสธอำนาจที่เขาพยายามสร้าง และในทางจิตวิทยานั่นคือการทำลายความคาดหวังเชิงร้ายที่เขาวางไว้ สิ่งที่เขาคาดหวังคือความร้อนรน แต่สิ่งที่เขาได้คือความสงบ สิ่งที่เขาหวังคือปฏิกิริยา แต่สิ่งที่เขาเผชิญคือความนิ่งที่อ่านไม่ออก และนั่นคือจุดที่คนคิดร้ายเริ่มรู้สึกควบคุมไม่ได้ สิ่งที่ทรมานที่สุดสำหรับคนแบบนี้คือการไม่สามารถคุมสถานการณ์ได้เหมือนเคยความคลั่งที่เกิดขึ้นในใจเขาไม่ใช่เพราะคุณทำอะไรผิด แต่เพราะคุณไม่ตอบสนองตามที่เขาต้องการ ต่างหาก นี่แหละคือพลังของการวางตัวให้เหนือแบบเงียบๆ ไม่ใช่เพื่อชนะใคร แต่เพื่อไม่ให้ใครมีอำนาจเหนือใจเราได้เลย 2. ความนิ่งคือการควบคุมตัวเองไม่ใช่การยอม มีเส้นบางๆระหว่างความนิ่งกับความกลัว และเส้นนี้มักถูกตีความผิดเสมอ ในสังคมที่ยกย่องความกล้าพูดกล้าโต้กลับ และการแสดงจุดยืนด้วยเสียงที่ดังคนที่นิ่ง จึงมักถูกเข้าใจว่าอ่อนแอ หรือไม่กล้าแสดงออกแต่แท้จริงแล้วการนิ่งเงียบในจังหวะที่ถูกต้องนั้น ต้องอาศัยความแข็งแกร่งภายในอย่างลึกซึ้ง เพราะต้องเอาชนะสัญชาตญาณในการตอบโต้ทันทีให้ได้ การโต้กลับใครสักคนอาจทำให้เรารู้สึกดีแค่ช่วงสั้นๆ แต่บ่อยครั้งมันกลับกลายเป็นการทำให้เราตกอยู่ในเกมของอีกฝ่าย ยิ่งตอบยิ่งติดกับยิ่งเสียพลังให้กับสิ่งที่ไม่ควรค่า คนที่นิ่งคือคนที่เข้าใจเกมนี้ดี เขาไม่ใช่คนที่ไม่รู้สึก แต่คือคนที่เลือกจะไม่รู้สึกต่อ เขาไม่ใช่คนไม่เจ็บ แต่คือคนที่ไม่ยอมให้ความเจ็บปวดถูกใช้เป็นเครื่องมือ จิตวิทยาการนิ่งจึงไม่ใช่การหลบหนี แต่คือการยืนหยัดอย่างสงบ คือการเลือกไม่เป็นนักสู้ในสนามที่อีกฝ่ายสร้างขึ้น เพราะคนที่แข็งแกร่งไม่ใช่คนที่ลุกขึ้นโวยวาย แต่คือคนที่ควบคุมใจตัวเองได้แม้จะถูกยั่วยุหนักแค่ไหนก็ตาม 3. เมื่อคุณนิ่งคนที่คิดร้ายจะเริ่มจินตนาการแทนคุณ ในพื้นที่ที่คุณเงียบคนที่คิดร้ายจะเริ่มใส่คำพูดแทนคุณในหัวเขาเอง เขาจะเริ่มสงสัยว่าคุณกำลังคิดอะไร คุณกำลังรออะไร หรือคุณรู้เรื่องบางอย่างที่เขาไม่รู้ ความเงียบไม่ได้แปลว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น ตรงกันข้ามมันเปิดพื้นที่ให้ความกลัวความระแวง และจินตนาการของอีกฝ่ายทำงานอย่างบ้าคลั่ง เขาจะเริ่มตีความว่าคุณอาจวางแผนหรืออาจรู้ทัน เขาจะเริ่มกลัวว่าคุณจะเอาคืนแบบเหนือชั้น และยิ่งคุณเงียบแบบไม่มีคำอธิบายความกลัวของเขาก็ยิ่งเติบโตโดยไม่มีขอบเขต จิตวิทยาข้อนี้เรียกว่าการทิ้งพื้นที่ว่างให้สมองของอีกฝ่ายใส่ข้อมูลเอง และนั่นคือกับดักที่ทรงพลังที่สุด เพราะจินตนาการของมนุษย์มักทำงานเกินจริง บางครั้งสิ่งที่เขาคิดว่าคุณกำลังคิด มันน่ากลัวกว่าสิ่งที่คุณคิดจริงๆด้วยซ้ำ ดังนั้นความนิ่งจึงไม่ได้ทำให้คุณอ่อนแอ แต่มันทำให้คุณกลายเป็นปริศนา ปริศนาที่เขาไขไม่ได้และกลายเป็นต้นเหตุของความปั่นป่วนในใจเขาเอง 4. คนที่นิ่งคือคนที่ควบคุมเกมได้เสมอ ในสนามแข่งขันของพฤติกรรมมนุษย์คนที่ดูเหมือนไม่มีปฏิกิริยาบางครั้งกลับเป็นคนที่กำหนดทิศทางของเกมไว้ทั้งหมด เพราะเขาไม่วิ่งตามจังหวะของคนอื่น แต่ตั้งจังหวะของตัวเองต่างหาก การนิ่งในเวลาที่ถูกต้องคือ กลยุทธ์ มันคือการไม่รีบ การไม่หวั่นไหว การรอจังหวะไม่ใช่ด้วยความกลัวแต่ด้วยความมั่นคง คนที่นิ่งไม่ได้หมายความว่าเขาไม่รู้หรือไม่เข้าใจ แต่เขารู้มากพอจนรู้ว่าอะไรควรพูดอะไรควรปล่อยผ่าน เขามองสถานการณ์จากมุมสูงไม่ใช่มุมแคบเขาไม่ถูกผลักดันด้วยอารมณ์ แต่ใช้เหตุผลนำพาการกระทำและนั่นแหละคือสิ่งที่ทำให้เขาคุมเกมได้อยู่เสมอ ตรงกันข้ามคนที่รีบร้อนจะตอบโต้มักเป็นคนที่ถูกหลอกใช้โดยอารมณ์ตัวเอง เขาคิดว่าเขากำลังสู้แต่จริงๆแล้ว เขากำลังถูกลากเข้าสู่สนามที่เขาไม่มีทางชนะ ทุกคำโต้กลับทุกอารมณ์รุนแรงคือการเปิดจุดอ่อนให้เห็น แต่เมื่อคุณนิ่ง คุณกลายเป็นเป้าเงียบที่อ่านไม่ออก กลายเป็นตัวแปรแฝงในสมการจิตวิทยา และนั่นแหละที่ทำให้คุณทรงพลังเกินกว่าจะถูกล้มด้วยคำพูดไม่กี่คำ 5. ความนิ่งที่ทรงพลังมาจากการรู้จักตัวเองอย่างลึกซึ้ง ไม่มีใครสามารถนิ่งได้จริงหากเขายังไม่รู้ว่าตัวเองเป็นใคร เพราะการนิ่งที่ไม่มั่นคงมักกลายเป็นการเก็บกดหรือการหลบหนี แต่การนิ่งที่ทรงพลังนั้นต้องตั้งอยู่บนฐานของความเข้าใจตนเองอย่างแท้จริง เข้าใจว่าเราโกรธเพราะอะไรรู้สึกยังไง และจะจัดการกับความรู้สึกนั้นอย่างไร โดยไม่ต้องพึ่งการระบายหรือการโต้กลับให้รู้สึกดีชั่วคราว คนที่นิ่งได้คือคนที่เข้าใจว่า ไม่ใช่ทุกความรู้สึกต้องแสดงออก ไม่ใช่ทุกการดูถูกต้องมีคำตอบ และไม่ใช่ทุกคำพูดจากภายนอกมีค่าพอให้เราสั่นไหว เพราะพวกเขามีคุณค่าในตัวเองที่ไม่ขึ้นอยู่กับสายตาใคร เขารู้ว่าการนิ่งของเขาไม่ได้เป็นการไม่ทำอะไร แต่คือการทำสิ่งที่ยากที่สุด นั่นคือการยืนอยู่กับตัวเองอย่างมั่นคง โดยไม่ต้องให้ใครยืนยันความหมายของเรา ความเงียบที่เกิดจากการรู้จักตัวเอง จึงทรงพลังเสมอเพราะมันเต็มไปด้วยความมั่นใจภายใน และคนที่มีความมั่นใจแบบนี้ จะไม่มีใครควบคุมเขาได้เลยแม้ จะใช้คำพูดแหลมคมแค่ไหนก็ตาม 6. ความนิ่งคือการเลือกที่จะไม่ต่อสู้กับสิ่งที่ต่ำกว่า ในโลกที่เต็มไปด้วยคำดูถูกคำประชดประชัน และการพูดจาทำร้ายอย่างจงใจหลายครั้งสิ่งที่ยากที่สุดไม่ใช่การโต้กลับให้แสบแต่คือการไม่ตอบอะไรเลย มันคือการยอมรับว่าเราไม่จำเป็นต้องตอบทุกอย่างที่มากระทบเรา เพราะไม่ใช่ทุกการโจมตีที่สมควรได้การตอบสนอง ไม่ใช่ทุกความร้ายที่ควรได้รับพลังจากเรา การนิ่งเงียบไม่ใช่เพราะเราไม่มีอะไรจะพูด แต่คือการเลือกจะไม่ลดตัวลงไปสู้กับสิ่งที่ต่ำกว่า และการตัดสินใจเช่นนั้นแสดงถึงระดับจิตใจที่เหนือกว่าอย่างชัดเจน การตอบโต้กับคนที่พูดด้วยเจตนาร้ายเปรียบเสมือนคุณเอาตัวเองลงไปอยู่ในโคลนเดียวกันกับเขาแม้คุณจะชนะในคำพูดแต่คุณก็เปื้อนโคลนอยู่ดี ตรงกันข้ามถ้าคุณนิ่งถอยออกมาด้วยความสงบ คุณไม่เพียงแค่ไม่เปื้อนแต่ยังทำให้เขาต้องยืนเปลือยเปล่าอยู่กับความต่ำของตัวเองเพียงลำพัง เพราะความนิ่งของคุณมันไม่ใช่แค่การไม่ตอบ แต่มันคือกระจกเงาที่สะท้อนให้เขาเห็นความน่าเวทนาในสิ่งที่เขาทำ และในความเงียบนั้นเอง คนที่พยายามย่ำคุณจะค่อยๆตระหนักว่า ไม่มีอะไรที่ทำให้เขาดูด้อยค่ากว่า เท่าการที่เขาพยายามทำร้ายใครสักคนที่ไม่แม้แต่จะหันกลับไปมองเขาเลย 7. จงเงียบให้เหมือนมีดาบางแต่บาดลึก หลายคนเข้าใจผิดว่าการนิ่งคือความอ่อนโยน แต่ในอีกด้านหนึ่งที่ลึกกว่านั้นความนิ่งสามารถแฝงความคมไว้ได้ราวกับมีดไม่ต้องขยับแรงไม่ต้องเสียงดัง แต่เมื่อถึงเวลามันสามารถเฉือนทุกอย่างได้อย่างแม่นยำ เพราะการนิ่งอย่างมีจิตวิทยาไม่ใช่แค่การสงบ แต่คือการส่งสารอย่างลึกซึ้ง โดยไม่ต้องเปล่งเสียง มันเป็นการใช้พลังของความเงียบในแบบที่คู่สนทนาไม่สามารถควบคุมหรือแม้แต่เข้าใจได้ ลองคิดดูว่าคนที่ดูถูกคุณพูดจาให้คุณเสียหน้า แต่คุณกลับนิ่งไม่ตอบโต้อย่างรุนแรง ไม่ยกคำใดมาพิสูจน์ตัวเองคุณเพียงแต่ยิ้มบางๆแล้วปล่อยให้คำพูดเขาตกลงบนพื้น โดยไม่มีใครเก็บขึ้นมา แบบนั้นต่างหากคือการบาดลึก ยิ่งคุณไม่โต้ตอบยิ่งเขารู้สึกว่าเขากำลังตะโกนใส่กำแพงเงียบ ฮ่าฮ่า และเมื่อความพยายามของเขาไร้ผลมันไม่ได้จบลงด้วยชัยชนะของเขา แต่มันจบลงด้วยการที่เขาพังในความพยายามนั้นเอง ความเงียบของคุณจึงเสมือนคำพูดที่เฉียบขาด เฉียบจนอีกฝ่ายกลืนคำตัวเองไม่ลง และในความเงียบนั้นความรู้สึกผิดต่ำต้อยในใจเขาจะก่อขึ้นโดยที่คุณไม่ต้องพูดอะไรเลย 8. คนที่นิ่งอย่างเข้าใจไม่ใช่แค่สงบแต่สง่า ความนิ่งที่ทรงพลังจะไม่ใช่แค่ทำให้คุณดูสงบ เท่านั้น แต่จะทำให้คุณดูสง่าในสายตาคนอื่นอย่างไม่รู้ตัว คนที่วางตัวนิ่งในสถานการณ์ที่คนอื่นกำลังวุ่นวายโกรธเกลียด หรือแย่งกันเอาชนะจะถูกมองว่าแตกต่าง เพราะเขาไม่ตกเป็นเหยื่อของกระแสไม่ใช่คนที่ให้พลังกับสิ่งไร้สาระ แต่เป็นคนที่ยืนอยู่ในที่ของตัวเอง แน่วแน่มั่นคงและน่าเกรงขาม เมื่อใครบางคนพยายามทำให้คุณดูด้อยค่าด้วยคำพูด แต่คุณกลับเลือกจะนิ่งพร้อมรอยยิ้มบาง ฮ่าฮ่า คุณไม่ได้แค่รักษาศักดิ์ศรีของตัวเอง คุณกำลังสร้างระดับชั้นที่อีกฝ่ายแต่ไม่ถึง ในจิตวิทยาเราเรียกพฤติกรรมนี้ว่าการสร้างจุดยืนที่เงียบ คือการสร้างอำนาจโดยไม่จำเป็นต้องใช้คำพูดหรืออารมณ์ เพราะคนที่มีระดับพลังงานสูงทางจิตใจจะไม่ใช่คนที่ส่งเสียงดัง แต่คือคนที่มีบรรยากาศเงียบสงบแต่ทุกคนรับรู้ได้ถึงแรงสั่นสะเทือน และจุดนั้นเองที่จะทำให้คนคิดร้ายเริ่มรู้สึกว่า ต่อให้เขาตะโกนดังแค่ไหนเขาก็ไม่มีวันแตะถึงคุณได้เลย 9. ความนิ่งทำให้คนที่ดูถูกคุณต้องกลับไปตั้งคำถามกับตัวเอง นี่คือผลกระทบที่ทรงพลังที่สุดจากความนิ่ง มันทำให้คนที่เคยดูถูกคุณกลับไปเผชิญหน้ากับตัวเอง ในตอนแรกเขาอาจรู้สึกเหมือนได้เปรียบรู้สึกเหนือกว่า แต่เมื่อเวลาผ่านไปแล้วคุณไม่เคยตอบโต้ ไม่เคยแสดงความอ่อนแอ ไม่เคยไขว่คว้าหรืออธิบายอะไร เขาจะเริ่มรู้สึกแปลก ความแปลกนี้ค่อยๆกัดกินจิตใจ กลายเป็นคำถามในหัวเขา ว่า หรือว่าเราคิดผิด หรือว่าเขาไม่ได้อย่างที่เราว่า หรือว่าเขาแข็งแกร่งกว่าที่เราคิด และที่หนักที่สุดคือคำถามสุดท้าย หรือว่าเราเป็นฝ่ายแย่เอง นี่ไม่ใช่การแก้แค้นแบบโจ่งแจ้ง แต่คือการทำให้คนที่เคยย่ำคุณต้องกลับไปเจอกับกระจกของตัวเอง และคุณไม่ได้เป็นคนถือกระจกบานนั้นด้วยซ้ำ เขาหยิบมันขึ้นมาเองเมื่อเขาเริ่มรู้ว่าทุกอย่างที่เขาทำกับคุณ กลับสะท้อนตัวตนเขาเองออกมาอย่างชัดเจน ในท้ายที่สุด คนที่เคยพยายามดูถูกคุณจะรู้สึกต่ำลงในสายตาของตัวเอง และทั้งหมดนี้เกิดขึ้นได้เพราะคุณแค่นิ่งอย่างชาญฉลาด โดยไม่จำเป็นต้องเอ่ยคำใด ความนิ่งไม่ใช่การถอยแต่คือการยืนอย่างสง่างาม ในโลกที่เต็มไปด้วยเสียงดังการประชันขันแข่ง และคำพูดที่ตั้งใจให้คุณสั่นไหว คนที่นิ่งไม่ใช่คนที่แพ้ แต่คือคนที่เลือกแล้วว่าจะไม่ลดตัว ไม่เสียพลัง ไม่ตกเป็นเหยื่อของเกมใคร เพราะเขารู้ว่า การนิ่งคือการปกป้องพลังที่มีค่าที่สุด คือพลังใจและศักดิ์ศรี คนคิดร้ายไม่กลัวเสียงตะโกน แต่เขากลัวความเงียบที่เขาอ่านไม่ออก เขากลัวจิตใจที่มั่นคงเกินจะยั่วให้ไหว เขากลัวคนที่แม้จะถูกโจมตี ก็ยังยืนตรงโดยไม่ต้องพูดอะไร ยิ่งคุณนิ่งเขายิ่งร้อนรน ยิ่งคุณไม่โต้ตอบเขายิ่งไม่รู้จะเล่นเกมกับคุณอย่างไร และยิ่งคุณวางตัวอย่างเหนือชั้น โดยไม่ต้องแสดงอะไรเลย เขายิ่งต้องกลับไปเผชิญหน้ากับความอ่อนแอในตัวเองโดยลำพัง ดังนั้นหากวันใดคุณรู้สึกว่ากำลังถูกกดดันถูกดูถูกหรือถูกยั่วยุ อย่าเพิ่งรีบตอบโต้อย่างดุเดือด แต่ให้ถามตัวเองว่า ฉันต้องใช้พลังงานของฉันกับคนที่ไม่มีค่าพอขนาดนั้นจริงหรือ เพราะบางทีแค่คุณยืนนิ่งๆ ด้วยหลังตรงแววตาสงบและจิตใจที่ไม่หวั่นไหว คุณก็ทำให้เขาคลั่งโดยที่คุณไม่ต้องพูดอะไรสักคำ